โอ้โห สุดยอด ดุเดือดเลยครับ
เรียบร้อย
มุดเลยป่ะพี่
มุดครับ บอกว่าอย่าลง กูบอกมึงแล้ว
<laughs> โอ้โห
เฮียหมาอย่างพระเอกหรือให้ตั้งแต่นู้นนะ มาตายแม่งปากทาง ให้หมดครับ ดึงเลี้ยวไม่ได้ด้วย ใช่ป่ะ เออ มาแล้ว ช้าเดี๋ยวให้ช้าด่าตาเหี้ยเลย
โอ้โห จมเอียงข้างเดียวครับ ลากเมื่อสักครู่ไม่ขึ้นนะครับ ยิ่งจะมุด ตรงนี้มันเป็นอะไรพี่ มันเป็นอะไรเนี่ย นานะ นาลอกนาอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่นาลอก นาพื้น
อ๋อ
ปีที่แล้วเกี่ยวอยู่วิ่งเข้าไป
อันนี้วิ่งมาจมเลยบ่
ใช่ครับ วิ่งมาจากนู่นเลย มาถึงซ้ำรอยเก่าลงเลย
อ๋อ ทีมงานพวกพี่มาจากไหนกัน
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรี มาจากสุพรรณบุรีครับ มากี่คันพี่ มาหก เกมไปกี่คันเนี่ย เกมสี่เหลือสอง <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย นู่นครับ ข้างในนี่ติดลมกันระเนระนาดเลยครับ มาหกเกมสี่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปทำงานเลย ทำงานเลย ยังไม่ได้เลย
นั่นคันนั้นเลย คันนั้นไป
นี่ถ้ามาเอามาอีกคันนึงก็ยังเกมหมดแล้ว
ไปหาทำงานดีกว่า
สวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านละกาครับ บ้านละกาตำบลเพียราม จังหวัดสุรินทร์ครับ ก่อนจะดึงครับมันไม่ได้ติดหนักขนาดนี้ พอดึงปั๊บลงเลยครับ เอียงมุดข้างหนึ่ง สิทธิ์เจริญการช่าง นะครับคันนี้ มาช่วยเพื่อน เพื่อนนั้นติดลมอยู่ข้างใน เป็นไงช่างอุ้ย
สุดยอดครับสุดยอด
อ๋อนี่ช่างอุ้ยมานอนเฝ้านี่มานอนเฝ้าอยู่นี่
ครับ
เพ
ไม่รู้เขาจะจ้างหรือเปล่านะครับ
ราะเหตุการณ์นี้
ของหาดูยากครับพี่น้องครับ
<laughs> โอ้โหสี่คันรวดเลยครับ
จัดให้พี่น้องได้รับชมกันครับผมโดยตีเล็กสายมันครับ
ช่างอุ้ยเข้าไปดูข้างในหรือยัง
ไปแล้วครับผม
คันไหนหนักสุดช่างอุ้ย
คันไอตรงหน้าคว่ำลงนะครับผม
อ๋อคันหน้าทิ่ม
ครับผมคันนั้นลากมาแล้วประมาณ30 เมตร เขาวินมาแล้วครับ30 เมตร
อ๋อแล้วมันก็ลงอยู่ตรงนั้น
ครับผม วินมาแล้ว30 เมตร มีตู้แอร์1คันครับ
ตู้แอร์1คัน
ครับผม
แล้วก็ธรรมดา3คัน
ครับผม
โอ้โห จากสุพรรณบุรีครับมา
จ้างไม่จ้างไม่เป็นไรครับให้แต่ได้มานอนเฝ้าครับ
<laughs>
จ้างไม่จ้างไม่ว่ากัน
ดูจากลักษณะแล้ว ยังไงก็ต้องจ้าง 100% แหละช่างอุ้ย ขายของก่อนเลย
อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องฝากน้ำพีน้ำนองครับผมติดลมตกสาตกข้องสร้างอุ้ยซอยได้ครับผม 0878749987 ครับผม
ตามนี้เลยครับ หรือท่านที่อยู่ใกล้นะครับผม ติดโรงน้ำแข็งกิมสุไนอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ไปติดต่อได้เลย เอารถไปตรวจเช็คไปซ่อมไปดัดแปลงที่อู่นี่ นะครับ ส่วนตอนนี้ครับฝั่งนี้ก็คงจะ ไม่มีการดึงต่อละ ยังไงก็น่าจะถึงมือรถวินแหละ ข้างในนู่นยิ่งหนักเลยครับ ไปดูกันครับ นี่ครับก็เกี่ยวมา เกี่ยวในรัศมี พื้นที่นาครับ ประมาณ 50-60 ไร่ละ ติดกับป่าอ้อย ติดกับป่า พื้นที่นี้ ทีมงานนี้เกี่ยวทุกปีครับ ไม่เคยติดลม แต่ว่าปีนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิดจากน้ำมา ปลายปี นะครับ ตรงนู้นก็ติดป่ะพี่
ติดครับทั้งหน้าเลย
คันที่ดึงนั่นป่ะ
ครับ นู่นคันนู้น คันนู้น มาดึงติด
ออกมาดึงกันแล้วก็ติด คันนี้หนักสุดเลยใช่ไหมนี่
ใช่คันนี้มันติดตั้งแต่นู้น
โอ้แล้วก็ลากมานี่
ลากมามันไม่ขึ้น้
โอ
แรกผมติดแค่ตรงนู้น ตรงข้าว
ยกทีมมาจากสุพรรณบุรีครับ
เดินได้ดิคน
คันนี้หนักสุดเลยครับ
หนาวหนาวเฮ้ย ไปเกี่ยวข้าวมาก็คือเจอเหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียว นั่งสภาพตอนนี้บ็อกเซอร์ตัวเดียวครับ ไอ้นัทอะเมื่อวานโดนเดินล่นลมนี้อะ
โอ้ ลากมาจากนู่นครับ ลากมาลากมา เป็นทางยาวเกือบ20 เมตร แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้
นี่ดูแผนกจบกูล่นร้อนจะนั่งให้ดูนะ
ฝั่งนี้ตู้แอร์ นะครับ นะดูรอบๆคันนี้ก่อน งานนี้4คันรวดอีกแล้วครับ โอ้ดินนี่เละ เละเป็นโจ๊กเลยครับ อ่ะไปดูคันนี้ต่อ ตู้แอร์
ต่อแค่นั้น โอ้ย โน่น แล้วเลิกกินคนเดียวเลยเมื่อคืนเขามาเฝ้ารถอยู่เนี่ย
คันนี้ยังไม่ดึงใช่ไหมพี่ คันนี้กับคันนั้นยังไม่ได้ดึงกันบอก
ผมเอาคันนี้มาดึงเขามาดึงคันนี้
แล้วติด
ครับ ดึงหมดทุกคันแล้วไม่ไป
คือเริ่มต้นคันนี้ใช่ไหมนี่
เริ่มต้น
คันนี้คือคันเริ่มต้นใช่ไหม
นู่น
อ๋อคันนี้คันเริ่มต้น แล้วคันนี้คันที่สองบ่
คันนู้น
อ๋อคันที่จมอยู่คันที่สอง
นี่คันนี้ครับ
คันที่สาม คันนู้นคันที่สี่
ครับอันนู้นตายตอนจบแล้ว
<laughs>
ไอ้คันนั้นติดก็เลิกเลย
แล้วคันที่เพิ่งดึงเมื่อกี้ก็คันที่ห้าแต่ไม่จม
ไม่จม มาดึงครับ
คันนี้เอียงข้างซ้ายครับ เอียงซ้าย สิทธิ์เจริญการช่างตู้แอร์
เมื่อวานยังแบกอย่างนี้ไปดูได้เนี่ย ไปข้อเดียวแหละ ชาติขุดหลังมดแดงแล้วนะ
นี่คือคันที่สี่ครับ คันนี้จมไม่ค่อยลึก จมไม่ค่อยลึกครับ งานนี้สี่คันรวด คันนี้ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่ครับ เทียบกับอีก3คัน คันนี้เบาสุด คันนี้หนักสุด ตอนนี้ทีมงานเดินหาสลิงครับ ลากกันเมื่อคืนนี้ไม่รู้วางไว้ตรงไหน เดินหากันทั่วเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยชมปฏิบัติการกันอีกรอบนะครับผม